ทำนายฝัน ฝันว่าจับนก ถือว่าเป็นมงคลมากๆ หากใครฝันว่าได้จับนก นกเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญและอุดมสมบูรณ์ บ่งบอกถึงโชคลาภมากมาย ดังนั้น ช่วงนี้ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วยโชคและความอุดมสมบูรณ์ เงินทองไม่มีขาดมือ การงานค้าขายจะเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวก็รักใคร่กลมเกลียว ค้ำชูกัน นำพามาซึ่งทรัพย์สินเพิ่มพูนทวีในครัวเรือน เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันว่าตนเองได้จับนก สี่แปด ศูนย์สอง แปดห้า สามสี่ห้า สามสามสาม เก้าศูนย์เก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ร่วมบูชาองค์พญาครุฑหลวงพ่อวรา บูชาเพื่อเสริมสิริมงคล ค้าขายร่ำรวย เสริมวาสนาบารมี อำนาจ องค์พญาครุฑพร้อมเลี่ยมปราณีพร้อมขึ้นคอ บูชาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงท่านแคปหน้าจอนี้ และสแกนไลน์ด้านล่าง สามารถสั่งซื้อผ่าน Line Official ของทางร้านได้เลยค่ะ